อืม
ยัง
อืม
เราก็จะแกง แกงเผ็ดปลากดนะครับปลากด
พริก
ปลากดแม่น้ำนะครับ
พริกแกงเราทำเองนะคะ
แกงทำเองใส่ รสดีลงไป ไม่รอช้า น้ำปลาลงไป ซอสปรุงรสเข้าไป ฉุนแต่จะอร่อย ซีอิ๊วขาว
เทหมดเลยนะขวดอะ
เติมเครื่องไปเลย
จะได้เปลี่ยนขวดใหม่
ไม่ต้องพูด รอบแซม ตาลทรายลงไปสองช้อน ตามด้วยน้ำตาลปี๊บหน่อยนึง เพื่อให้มันรสชาติกลมกล่อม ขาดอะไรเปล่า แล้ว พอเครื่องมันเข้าดีแล้ว ชูรสหน่อยหนึ่ง เขาเรียกอะไรรสนัวโอ้โห โทษที อร่อยนะครับแล้วก็ น้ำปลาที่เตรียมไว้โอ้โหนี่ตัวใหญ่น่ากินจังเลยนี่มาครับ แกงเผ็ดปลากดแม่น้ำ โอ้โห ชิบหายแล้วมันลงไม่ได้
ลงได้ไหมเนี่ย มันเสือกดิ้นได้ไงเนี่ย
จะได้ทำแกงกิน ครับปลากดแม่น้ำนะครับ โอ้โหสี่ ปลากดแม่น้ำโอ้โหกินสามวันเลยเนี่ย อ้าว เติมน้ำก่อน
ถ้าไปซื้อเขาก็ไม่ได้หรอกห้าร้อย
เปิดที่นี่ให้ผมทั้งหมด น้ำใส่หน่อยฮะขลุกขลิกนะครับ น้ำเติมหน่อย นี่เป็นมือตัวนี้ เติมน้ำหน่อยนะ เดี๋ยวเราปรุงรสใหม่ เฮ้ยอยู่เฉยๆมึงโอ้โหโอ้โหสิ กูจะกำ โอ้โหนี่ครับ น้ำยังไม่ท่วมเลยนะ ต้องให้น้ำท่วมตัวปลาซะหน่อยนะ
อืม
เดี๋ยวค่อยปรุงรสใหม่ น่ากินไหมครับโอ้โห กินกี่มื้อเนี่ย สามมื้อ ต่อไปแล้วก็ใส่ พริกอ่อนลงไปนะครับ
พอผักสุก เอ้ยพอปลาสุก
มาสุกก็ใส่พริกอ่อนลงไป แล้วก็ตามด้วยใบกะเพราลงไปเลยนะครับ อ่าแล้วปิดฝานะครับแค่นี้จบนะครับ แค่นี้นะครับเดี๋ยวก็ กะเพรามันจะเละมันจะได้หอมนะฮะกะเพรา ปิดฝาเลยจบ พร้อมเสิร์ฟ ครับ กิน บรรเลงเป็นชั่วโมงเลย